วันนี้ทีมงานช่างพารู้ครับจะพาเพื่อนๆมาดูการ ติดตั้งลูกบิดประตูนะครับ อันนี้ลูกบิด ก็ก็จะมีหลายแบบนะครับแต่การเจาะรูใช้แบบเดียวกันหมดอันนี้เป็นเขาควายนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ลูกบิด แบบทั่วไปนะครับก็ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีสว่านแล้วก็โคตรซอนะครับ จะมีโคตรซอตัวใหญ่แล้วก็โคตรซอตัวเล็กแล้วก็กิ๊กสีแดงๆก็เรียกกิ๊กนะครับ ก็คือแบบนั่นแหละครับ เวลาสั่งซื้อเขาจะขายมาพร้อมไอ้แบบตัวสีแดงแล้วก็ โคตรซอนะครับเราก็มาเจาะรูแบบนี้นะครับ นะครับโคตรซอตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็กิ๊กตัวแดงๆนี้ เป็นอุปกรณ์เจาะลูกบิดประตูนะครับที่ขายมาพร้อมกัน เราก็ทำการยึดแล้วก็เจาะแบบนี้นะครับง่ายๆเจาะ ขวารูหนึ่งเจาะซ้ายรูหนึ่งครับ แล้วก็เจาะกลางอีกรูหนึ่งครับก็ทำการล็อก ง่ายๆครับแล้วก็ใช้ตัวเล็กที่เจาะกลาง ก็เป็น รูสำหรับใส่เดือยล็อกประตูนะครับ ทีนี้เราก็ ลูกบิดนะครับลูกบิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับลูกบิด จะเป็นลูกบิด จะเป็นแบบเขาควายหรือจะเป็นแบบมือหมุน ใช้มือมือบิดเอางี้นะครับก็เป็นตัวเดียวกัน ใช้กิ๊กตัวเดียวกันนะครับ อย่างนี้ก็ เวลาเราถอดแล้วก็มันจะมี เดือยอยู่ตรงกลางครับเราก็จิ้มแล้วก็ดึงออกเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วเราก็ไปเสียบใส่ประตู อันนี้ครับผมเจาะเสร็จแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนเจาะนะครับเพราะว่ามัน ผมไม่ได้เอาขากล้องมานะครับก็ง่ายๆครับมีกิ๊กแล้วเราก็เจาะซ้ายขวาแล้วก็เจาะกลางแค่นั้นเอง มีโคตรซอเจาะง่ายครับ แล้วเราก็เอาอุปกรณ์กรตัวนี้นะครับลูกบิด เรามาใส่ตรงกลางครับ นะครับการใส่ตรงนี้ ก็คือเรา ต้องใช้สิ่วเจาะครับให้ตัวนี้เข้าไปเป็นเบ้านะครับเบ้า เราต้องทำการผ่าเจาะไม่งั้นเดือยจะไม่ถึงนะครับ เดือยประตูจะไม่ถึงจะทำให้การเข้า ลิ่มยากนะครับเข้าล็อก เราก็บาครับใช้สิ่วครับใช้สิ่ว สิ่วเล็กๆนะครับ เซาะเซาะเซาะเข้าไปแล้วก็เข้าร่องประตู นะครับเราจะเห็นเดือยโผล่มาครับ ก็ใช้ด้านนี้นะครับด้านที่มีเดือยเกาะนะครับ รูกุญแจอยู่นอกนะครับ ก็เสียบเข้ามาอย่างนี้นะ เสียบให้เดือยตัวในเข้ามาเกาะครับเข้ามาเกาะกับตัวล็อกลูกบิดนะครับ นะครับ พอเสียบเข้ามาล็อกเสร็จปุ๊บ เราก็เช็ค หมุนดูนะครับว่ามันเกาะกันหรือเปล่า ถ้าเกาะแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้ก็ เอาฝาอีกด้านหนึ่งเข้ามาใส่นะครับ ฝาด้านนี้จะมีรูน็อต สองตัวนะครับ นี่ครับ ใส่ให้ถูกด้านนะครับเพื่อน ก่อนที่เราจะถอดเราก็ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อจำไม่ได้นะครับ เราจะใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็มีน็อตอยู่สองตัวนี้ เราก็ทำการ ยึดไปก่อนครับ อย่ายึดแรงมากครับเอาแค่ตึงมือ นี่ครับ แล้วก็ที่เหลือก็มีฝาฝานี้ก็ตบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมยึดเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็เอาฝานี้ใส่ ฝานี้ไม่มีเกลียวนะครับแต่เป็นการตบล็อก จะมีเกลียวด้านเดียวแต่บางรุ่นก็จะมีเกลียวสองฝั่งนะครับ สำหรับลูกบิดแบบนี้จะมีเกลียวอยู่ด้านเดียวคือด้านนอก ด้านนอกหมุนเกลียวครับด้านใน เป็นฝาประกบ เราหันเหลี่ยม แล้วก็กดเข้าไปครับมันจะล็อกของมันเอง ตอนนี้ กล้องก็ไม่ได้จับครับ นะครับเข้าไปง่ายๆเลยครับแล้วที่เหลือก็ ใส่เดือยเข้าไป แค่นี้ก็สวมเข้าไปเลยครับสวมเข้าไปที่เก่ามันแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ทำการเช็ค เราเช็คใช้ได้ครับก็คือ เสร็จแล้วครับแล้วก็ปิด เราก็ปิดลองดูนะครับปิดเปิดลองดู ลองแล้วก็ขีด mark นะครับขีด mark ตรงเดือยล็อกแล้วก็เจาะรูตรง วงกบประตูครับนี่ครับเจาะรูแบบนี้เลยครับ แล้วก็เอา ฝามาทาบแล้วก็เจาะก็ใช้สิ่วเหมือนเดิมนะครับสิ่ว ต่อถ้ามีโรโรเตอร์ตัวเล็กเราก็ใช้โรเตอร์ก็ได้ครับแต่ตรงนี้จะ วงกบที่จะใช้โรเตอร์ลำบากนะครับเราก็ใช้สิ่วเจาะเจาะค่อยๆเจาะไป เจาะจนในฐานกล่องดำๆเข้าได้ครับแล้วก็ทำการ ยึดน็อต ก็จะยึดน็อตสองตัวครับ คือไม่ยากหรอกครับเพื่อนผมจะอธิบายวิธีใส่แค่นั้นเอง นี่ครับแล้วเราก็เอาฝาที่เป็น โครเมียมนี่ครับ เบียดเข้าไปแล้วก็เจาะรู ยึดสองฝั่ง แค่นี้เองครับแล้วก็ทำการล็อก แล้วก็เช็คดูครับว่าล็อกได้ปิดเปิดได้ก็ แค่นี้ครับง่ายๆ ครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายละเอียดให้เพื่อนๆได้ดู เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปแล้ววันนี้ทำงานคนเดียวด้วย ก็แค่นี้ครับเข้าประตู ครับก็มี กิ๊กเจาะ ก็ ก็ทำการเช็คเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับในการใส่วงกบประตู ในการใส่ ตัวล็อกตรงวงกบแล้วก็ ใส่ลูกบิดประตูส่วนตัวนี้ก็เป็นเขาควายนะครับก็เจาะเหมือนกันนะครับใช้กิ๊กตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากลูกบิด มาเป็นตัวเขาควายโยกเฉยๆครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอามาให้ดูใหม่อีกทีนะครับ